แล้วคือปลาหมึกหมึกแตกโอ้โหเต็มหน้าพนักงานเลยแล้วดูหน้ามึง
หน้ากูเป็นไงบ้างตอนนี้เพื่อนเยอะไหมเนี่ย
หน้ามึงหนักมากอีชิงชิง
สวัสดีค่ะมองอะไรคะ
คุณเปล่าครับผมขอโทษครับ หน้าแม่งดำไปเฉาก๊วยเลย
แล้วกูจะล้างยังไงวะเนี่ยแม่งเอ้ย
โอ้ยไม่ต้องห่วงหรอกนะนู่นมีเพื่อนอยู่นะเธอเห็นไหมนะโอ้โหดำปื๋อเหมือนกันเลย
มันคงไม่แย่หรอกมั้งมันก็เหมือนคนพอกหน้าไหมอ่ะประมาณนั้นอ่ะแป๊บนึงกูล้างหน้าก่อน ขัดแป๊บ ขัดก้มขัดจนปวดหลังแม่งเอ้ยแสบหน้าหมดแม่งหนักกว่าเดิมอีกที่หมาย และนี่คือโรงแรมที่ถูกที่สุดนะคะเอาจริงก็ไม่ได้ถูกขนาดนั้นนะคุณผู้ชมคะนี่ดูสิมันก็ใช้ได้อยู่นะดูเตียงแล้วก็ มีส้วมด้วยกลิ่นก็อึบมาเลยกูโอ้โห อันนี้คือมีส้วมกับเตียงโอเคแล้วเราก็เพิ่ม option เป็นอ่าตู้เย็นนะคะตอนนี้มีตู้เย็นที่วางอยู่บนส้วมแล้วก็มีฝักบัวค่ะเฮ้ย อาชะ อาชะ ห้องนี้ค่อนข้างจะไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะคะฉันว่านะมีฝุ่นนะ โอ้แล้วจะจะเข้ายังไงล่ะเนี่ยโอ้โหต้องตะแคงขาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> สงสัยต้องเออเอาละเพื่อนของฉันมาถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ อ่าแล้วมึงเข้ามาดีๆสิมึงโอ้ยยากเย็นจริงๆนะมึงเนี่ยฮะ
มึงเลือกห้องบ้าอะไรของมึงเนี่ยมีผีปะเนี่ยโอ้โห
ผีไม่น่ามาอยู่แล้วห้องสภาพนี้ผียังกลัวเลยมึงดูดิมีส้วมตรงนี้เสือมันอยู่ข้างที่นอนด้วยเฮ้ย
ของมาส่งครับผมโอ้
ขอบคุณค่ะ
ย
<laughs> กูไม่รู้กูทำทำไมเหมือนกันนะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าบอกเลยว่าโรงแรมประมาณนี้ก็โอเคนะคะถ้าเกิดคุณไม่ติดเรื่องกลิ่นหรือว่าเรื่องอ่าการอาบน้ำแล้วจะโดนที่นอน <laughs> อ่านี่ก็กดเอาเอ้ากดส้วมไม่ได้เอ้า นี่อย่างวะ เอ้าน้ำไม่มีมึงมึงไม่ได้อึนะมึงเก็บเลย
กูก็ไม่อยากลองแต่แรกแล้ว
และนี่คือตู้เย็นของโรงแรมที่แถมให้นะครับพี่ไปแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วโค้กจุ่มขี้เอาไหมเพื่อน
แล้วไอ้นี่มันใช้ยังไงเนี่ย
ข้างล่างมันต่อไว้อยู่นะก็กดเปิดได้ใช้ได้เลยมั้งเนี่ยเฮ้ยเปิดน้ำเยี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเปิดน้ำเยี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยแม่งเอ้ยหยุดหยุดโอ้ที่นอนกูเปียกมันจะนอนเลยเฮ้ยปิดเลย
โอ้
ฉันว่ามันค่อนข้างใช้ชีวิตยากนิดหน่อยนะคะมันแบบว่ามันมีทั้งน้ำมีทั้งที่นอน
ว่าไม่หน่อยนะโอ้โหแม่งเอ้ย
แล้วไหนจะฝุ่นแล้วก็กลิ่นอีกฉันว่ามันใช้ชีวิตยากจริงนะห้องนี้มัน
แล้วเธอทำอะไรนะโอ้โห เป่าผมไม่ซื้อไดร์เป่าผมดีๆเหรอฮะ
อ่าเดี๋ยวซื้อครั้งหน้าแล้วกันนะ
โอ้โหสภาพ
เอาล่ะเดี๋ยวนี้ชิงชิงจะลองนอนให้ดูกันนะคะคุณผู้ชมค่ะเอาล่ะเราจะนอนดูโอเคนอนสองคนก็โอเคอยู่นะ
โอ้ ยแม่งเบียด
เบียดหน่อย
เฮ้ยโอ้ยสวบแดกมาแล้ว
คือได้ยินอะไรปะเมื่อกี้ได้ยินไหมคลืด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 อ่ะ
มีผีหรือเปล่าวะ
ฉันว่าอาจจะมีอ่ะ
เออ
ฮะ
กูนึกว่าเสียงผีไอ้ส้วมระเบิดไอ้
น่ากลัวกับผีก็ห้องที่ขี้ระเบิดได้นี่แหละ
เฮ้ยจะไปไหนอะ
กลับบ้านไอสัตว์รออะไรอะกลับบ้าน รีวิวไดร์เป่าผมใหม่นะคะรุ่นนี้บอกเลยว่าแรงแน่นอนแต่ฉันเห็นมาอยู่เครื่องมือช่างนะฉันงงเหมือนกันนะ
เออ อะไรวะ
เอาละค่ะตอนนี้สระผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราลองกันดูซิว่าจะเป็นยังไง เอาละเทเรนเป็นไงบ้างคะ ตื่นได้แล้วอีเจเจ
โอ้ยหยุดนาทีเว้ยเอ้ยแม่
เราจะมาพิสูจน์กันว่าเครื่องนี้แรงแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวน้องชายของฉันจะกลับมาบ้านนะคะรอดูซิว่าจะเป็นยังไง
ผมกลับมาแล้วโอ้อะไรวะเนี่ยโอ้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 ยเอาเลยเอาที่มึงสบายใจเลยโอ้ยแม่งเอ้ย
ลองเป่าใส่น้ำดูนะคะจะกระเพื่อมหรือเปล่า น้ำคลี่เต็มหน้ากูเลย กลิ่น ฉันช่วยเป่าให้นะนี่นี่ฉันช่วยเป่าให้นี่นี่เป็นไงเป็นไงกินกินง่ายขึ้นเยอะ ชิงชิงจะเป็นแอร์ค่ะ
แอร์โฮสเตสตัวเตี้ยกับหมาแคะ
การเดินคู่กับกระเป๋านะคะเดินให้เป็นแนวตรงนะคะ
แนวตรง แนวตรงนี่แนวตรง ไงแนวตรงนึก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 
ยกกระเป๋าขึ้นเก็บให้กับผู้โดยสารนะคะต้องยืนอย่างมั่นคงนะคะอ่ะทุกคนไหนลองยกพร้อมกันค่ะสามสอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะได้ เฮ้ย
โอ้ย เมื่อเครื่องลงจอดนะคะตรวจเช็คสัมภาระของผู้โดยสารให้ดีเข้าใจไหมคะช่วยกันดูข้างในด้วยนะว่ามีของตกค้างหรือเปล่าอ่ะไหนดูสิอะไรชิงชิงตาเธอนะทำให้ดีล่ะ
แย่นะหนูมองไม่เห็นข้างในอะครูไอ้ไอ้เจิบนี่โดดได้อยู่
เออ
ไอ้เจิบไม่มีค่ะไม่มีของเลยค่ะครูข้างในค่ะไม่มีเลยค่ะโล่ง
ฉันรับเป็นไก่แล้วกันนะคะ
โอเคค่ะคุณลูกค้าอยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ชิบหายละกู
ให้คานิมาเซโดโซโดเรมอนโดบิตาชิซุกะเดสกายาชิไฮโตโมโตยิเฮกิแอร์มีตำแหน่งที่ไม่ต้องรู้ภาษาเยอะเปล่าวะวันนี้ชิงชิงจะมาทำร้านนวดค่ะ
ขั้นตอนแรกก็ทำการนวดแบบนี้นะค่อยๆเดินบนเส้นสะบัก
ขั้นตอนแรกก็เดินแบบนี้มาลื่นกูลื่น เฮ้ยไม่เป็นไรค่ะคุณลูกค้าค่ะดูลื่นนิดหน่อยค่ะ
เฮ้ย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 นวดแบบดิจิตอลดิจิตอล
คุณลูกค้าชอบไหมคะหนูชอบมากเลยค่ะ
แม่งเอ้ยเชี่ยเอ้ยหนักกว่าเดิมอีก จริงๆเว้ย
ในส่วนของตรงนี้คือการดูดกระชับใบหน้านะจ๊ะนี่ทำตามนะจ๊ะ
ดูดกระชับใบหน้าค่ะดูดนะคะลูกค้าค่ะจ้าว
มึงไม่ต้องถ่ายเลยเชี่ยไม่ต่อยกับบุญเลยเว้ยด้วยแม่ง
เอ้ยไม่พูดกันนะคุณลูกค้าเอ้ยไม่ดียังไงอ่ะอ่าไม่ดีตรงไหนอ่ะ
เฮียไม่มาอีกแล้ว
ดันกระดูกช่วงบ่านะก็กระโดดขึ้นราวแบบนี้นะจากนั้นใช้ลำตัวกดไปเบาๆ
หนูหนูขอโทษค่ะคุณลูกค้าหนูขอโทษค่ะเออหนูไม่ไหวจริงหนูหนูแขนหนูล้าค่ะเออโอเคหนูนั่งบนนี้แล้วกันนะเออต่อเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะอีกยกหนึ่งค่ะเออเยอะคุณลูกค้าค่ะ อ๋อนวดแบบนี้โอเค ดันลึกเกียร์เต็มตากเลยโว้ยลูกค้าค่ะ ลูกค้า ทางแยกข้างหน้าเลี้ยวซ้ายค่ะอะไรว่ามั่งเลี้ยวให้เลี้ยวซ้ายอะไรอะเลี้ยวแม่งเลยนี่ให้กูเลี้ยวนี่กูเลี้ยวนี่กูหมุงนี่วิทยายุคนี่
เฮ้ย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 แม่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 ทำอะไรแม่แม่
นี่หมุงเลยดิฟเลยนี่
เฮ้ย เฮ้ยแม่กูเป็นอะไรลำไทยเก๊กวะเนี่ยแม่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 หมุนหมุนไปไหนเนี่ยแม่
อืมมาให้กูหมุงไง ก็มาให้กูหมุง
หยุดหยุดหยุดก่อนแม่แม่หยุดก่อนแม่ทำอะไรเนี่ยแม่หันไปไหนเนี่ยฮะ
ก็เลี้ยวลกไงมันบอกให้เลี้ยวลกอ่ะ
อันนี้มันหมุนอยู่บนถนนแล้วแม่แม่ทำอะไรเนี่ยฮะแม่จะทำโดนัทปะเนี่ย
ก็มันท่าขับรถของฉันอ่ะฮะ
เขาให้แม่เลี้ยวเข้าซอยไม่ใช่ให้หมุนค้างอย่างนั้น
อะไรเมื่อกี้ฉันขับผิดเหรอฉันก็เห็นบอกให้หมุงอ่ะก็หมุงอ่ะ
แม่กูไหวไหมเนี่ยแม่แม่ลงมาเลยผมขับเองแม่ลงมาเลย
ดูดหลีในที่ทำงานเหรอนี่มึงเจอระบบดับหลี
เฮ้ยน้ำมันรั่วเหี้ยตรงนี้เนี่ย
กระจกที่ล้าจากการทำงานสลายล่างนี่ใช้งานกูเยอะนี่ จ้าจะมาจับผมเรื่องอะไรผมชี้ของผมเนี่ยเออผมไปอยู่เรื่องอูไปละเมียตัวรอดเยี่ยวแล้วชิงวิ่งให้ทันกูเถอะ เป็นไงกูโคตรเท่เอามอไซค์ขึ้นสะพานล้อ ไปแล้ว
กราบลูกค้าขอให้อร่อยนะครับวันนี้
จอดแวะเยี่ยวซะหน่อย ตรงนี้แหละ มุมดีเยี่ยวเลยกูเฮียขอเต้าหู้ปลาต้องโกชุดเฮ้ยขอด่วนพอดีเมียผมรีบ ฮะอะไรใครบีบแต่เอ้าเอ้าชุดกูไปเอ้าเอ้า แล้วเออ
เออเออเออเดินทางให้ปลอดภัยครับพี่ขาเออเออแล้วตัวเสื้อกูไปนู่นแล้ว
ทุกคนคะดูหัวหนู <laughs> มันโดเลยอ่ะเมื่อกี้ดูเล่นมือถืออยู่อ่ะไม่ทันดูทางเดินไปชนป้ายอ่ะคุณผู้ชมจำไว้นะคะเวลาเล่นมือถือต้องดูทางด้วยนะนี่นี่ทุกคนดูนี่นี่เสานี่เลยนี่อัดเต็มกำลังเลยค่ะ <laughs> แม่งไอ้หัวกู
หนักแล้วเจ๊มึงควรเตือนตัวเองก่อนเลยเจ๊เอ้ยเอาไปเตะเสาเอ็ก
นี่เวท เอาแล้วกูตักแป้งใส่ปากมาแล้วมึงรอรับให้ดีนะนี่เฟืบนี่
เอาแล้วกูรับให้แล้วกูใส่โต๊ะโอ้ยหน้าแม่งฮา แล้วหน้าเจ๊แกฮาจริงนะนะเฮ้ย
ตักหมดไม่แบ่งใครกูตักเกลี้ยงกูตักหมดนี่นี่ ว้ายเก้าอี้หาย
ผมบอกเลยว่ายี่ห้อนี้นะครับอะไรที่แบบว่าผมชอบมากนุ่มลิ้น
二零一六年全球限量一瓶的
เผ็ดกำลังด
金爵茅台，
ีลงไปในคอนี่นะโอ้โหแบบ บอกแล้วของดีมากดูดูเป็นพายุเลยไหมโอ้โหใส่กิ้งคุณผู้ชมทุกท่านว้า
还是酒花，还是酒花，漂亮。